สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ การทำบุญกุศลใดไม่ว่าจะเป็นการสร้างวัดวาอารามนะสร้างโบสถ์วิหารยิ่งใหญ่นะเพื่อพุทธศาสนาเนี่ยนะผมก็มองว่าไม่มีอานิสงส์ใดนะครับเท่ากับการให้สติปัญญานะทางธรรมนะแก่ผู้คนโดยเฉพาะโลกุตตรธรรมนะครับมรรคผลนิพพาน เพราะว่าเป็นคำสอนพระพุทธเจ้านะครับที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้อย่างถาวรนะพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏได้จริงนั่นเองนะครับ ผมถึงนะยอมสละเวลานะแล้วก็ค่าใช้จ่ายของทรัพย์สินผมเนี่ยในการสร้างบุญกุศลในการเรื่องของธรรมทานนะการเผยแพร่คำสอนพระพุทธเจ้านะครับ ผมก็ได้พาท่องป่ารกชัฏของจิตนะครับด้วยเครื่องมือโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดนะมาถึง อี พี ที่เก้าแล้วนะครับในวันนี้นะ ก็ไปเรียกว่าเป็นธรรมะภาคปฏิบัติแล้วกันนะมาเล่าสู่กันฟังนะถึงประสบการณ์ส่วนตัว เมื่อย้อนไปประมาณนะครับเอ่อสามสิบนะเกือบสามสิบปีที่แล้วนะตั้งแต่ผมได้เริ่มนะก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมจริงๆผมไม่ได้แค่ปฏิบัติธรรมนะไม่ได้แค่อ่านหนังสือธรรมะนะผมได้ปฏิบัติธรรมจริงๆและปฏิบัติแบบที่ท่านคาดคิดไม่ถึง นะถ้าเราผมเรียนหนังสือในคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาเนี่ยเรียนหนักขนาดไหนเนี่ย ผมทุ่มสรรพกำลังในการเจริญสติภาวนาของผมเนี่ยในการฝึกฝนอบรมจิตใจตัวเองเนี่ยโอ้โหหนัก หนักไม่น้อยกว่าตอนสมัยที่ผมเรียนในคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬา ผมเอาจิตใจผมเป็น ที่ทดลอง นะเป็นป่ารกชัฏที่ผมจะต้องฝ่านะค้นหาสัจธรรมความจริงในจิตใจตนเอง นะย้อนกลับไปเมื่อผมอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะประมาณ เกือบสามสิบปีที่แล้วนะเพราะนั้นนี่เล่าสู่กันฟัง นั้นสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยต้องบอกเป็นประสบการณ์ นะต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์แล้ว ผมเชื่อว่าผมปฏิบัตินะไม่ได้น้อยกว่าใครนะหนักนะหนักมากนะ ในช่วงประมาณ สองถึงสาม ปีนั้นนะฮะ เอาละครับ ใครที่ยังไม่รับชม อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแนะนำนะย้อนกลับไปรับชมก่อนนะท่านจะเข้าใจมากเลยว่าถ้าเกิดท่านไม่ผ่านสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ย ธรรมะท่านไม่มีทางก้าวหน้าหรอก ท่านก็มักจะตายไปในป่ารกชัฏของจิตตัวเองนั่นแหละ ชาติแล้วชาติเล่านะเกิดมากี่ภพชาติเป็นมนุษย์เดี๋ยวเปลี่ยนไปเป็นนะเทวดาเดี๋ยวลงนะสู่กำเนิดอบายไปนรกขึ้นมานะเป็นมนุษย์นะไปเป็นผีนะขึ้นไปเป็นเทวดาอีกนะไปเป็นเดรัจฉานวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย แล้วทุกครั้งที่เกิดมาเนี่ย ท่านเหมือนกับหลงป่าจิตตัวเองอะนะเกิดมากี่กี่ภพกี่ชาติก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วท่านไม่เจริญสติภาวนานะทำมาภาคปฏิบัตินะจะเป็นอย่างนั้นแหละ ไม่มีทางที่จะออกไปจากป่ารกชัฏของจิตท่านได้ ผมท้าท่านพิสูจน์แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นใน อี พี นี้นะผมก็จะลัดขั้นตอนนะนะไม่พูดถึงเรื่องของ อินทรีย์ห้าพละห้าละมาลัดมาถึงนะท่านเดินป่าจิตตัวเองมาถึงอินทรีย์ห้าพละห้าละจิตท่านมีกำลังละนะจิตท่านเรียกว่ามาถึงโพชฌงค์เจ็ด ดูจิตตัวเองเป็นละนะเห็นขันธ์ห้านะเกิดดับวิปัสสนึกบ้างวิปัสสนาบ้างเพราะว่ามันอยู่ยังอยู่ภายใต้สังขารนะในขันธ์ห้านะว่านึกบ้างธรรมะบ้างเห็นบ้างนะนึกบ้างเห็นบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะเรียกว่ามีทั้งวิปัสสนาวิปัสสนึกอยู่นะแต่ว่าท่านก็ยังเจริญนะทำมาเรื่อยๆนะด้วยความก้าวหน้านะครับด้วยอาศัยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้ามาถึงโพชฌงค์เจ็ด ตอนนี้ท่านจะวิจัยทำเป็นนะท่านจะแยกแยะว่าทำเป็นกุศลเป็นอย่างนี้อกุศลเป็นอย่างนี้นะเมื่อกุศลเข้ามารวมกับจิตนะจะเกิดอาการแบบนี้เป็นความสุขแบบนี้ เมื่ออกุศลนะครับมารวมกับจิตอาจจะเกิดเป็นความหม่นหมองนะความเศร้า นะความทุกข์แบบนี้นะจิตที่เป็นกลางๆนะไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยเป็นยังไง นะแล้วท่านก็จะเรียกว่ามีสติที่ว่องไวเพราะสติมันเกิดบ่อยนะมันก็จะไปเห็นขันธ์ห้าเกิดดับบ่อย เช่นเห็นวิญญาณขันธ์เนี่ยนะเกิดดับแบบเขาเรียกว่ากับพริบระยิบระยับระยิบยับ ก็ในขั้นตอนของโพชฌงค์เจ็ดนี่แหละที่ใกล้ๆจะถึงอริยมรรคแปดนะจิตท่านจะไว คำว่าไวคือสตินะมันเกิดไวสติเกิดปัญญาเกิดมันจะเกิดไว นะมันก็เหมือนกับกระพริบอ่ะนะจิตมันกระพริบนะวิบวับวิบวับไม่ได้เห็นไปเกิดที่ตาดับที่ตาเกิดที่หูดับที่หูเกิดที่จมูกดับที่จมูกนะเกิดที่ลิ้นเกิดที่กายนะก็ดับที่ตรงนั้นนะเกิดกระพริบ เกิดดับเกิดดับรวดเร็วมากท่านก็จะเรียกว่าเดินวิปัสสนาตอนนี้ไม่ใช่วิปัสสนึกแล้วเป็นวิปัสสนาเพราะว่าท่านจะมองดูมัน มองดูมันเฉยๆวิปัสสนาคือมองดูเฉยๆนะมองให้เห็นแจ้ง มองดูเฉยๆนะ ให้เห็น สิ่งที่เรียกว่าธรรมอันวิเศษเนี่ยนะวิปัสสนาเนี่ยวิปัสสนาธรรมคือธรรมอันวิเศษเนี่ยนะ ท่านก็ดูมันไปเรื่อยๆนะเห็นรูปและนามนะธรรมกุศลอกุศลเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับขันธ์ห้าเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ นะ แล้วเมื่อท่านเดินไปถึงจุดนี้เนี่ย นั่นแหละท่านกำลังเดินอยู่บนเส้นทางอริยมรรคแปด ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดเนี่ย นะท่านเดินมาเนี่ยนะครับนะเพื่อจะมาถึงอริยมรรคแปด นะที่ประกอบด้วยสัมมาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจานะสัมมา วายามะ นะสัมมาสตินะสัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ ท่านกำลังเดินอยู่นี่แหละอริยมรรคแปดนะและขณะที่ท่านเห็นขันธ์ห้านะวิบวับวิบวับเกิดดับนะเห็นรูปขันธ์นะเพราะสติท่านนะอยู่ในกายนะในเวทนาในจิตในธรรมเนี่ยมันก็จะเห็นชัดมาถึงตรงจุดนี้เห็นชัดละ อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยเราจะไปบังคับให้มันสามัคคีรวมองค์ไม่ได้นะหลายคนเข้าใจผิดมาถึงตรงนี้แล้วโอ้ยอยากจะนะเกิดมรรคสามัคคีอยากจะบรรลุธรรมนะอยากจะเห็นธรรมะนะอยากอยากได้ดวงตาเห็นธรรม ถ้าท่านจิตนั้นนะมีอาการไปปรุงแต่งแบบนั้นเนี่ยมันไม่เกิด เพราะว่ามันเกิดตัณหาขึ้นแทรก นะมันไม่เป็นการที่เรียกว่า เป็นธรรมดาของมัน ความเป็นธรรมดาของอริยมรรคแปดก็คือว่าเมื่อเหตุ คืออริยมรรคเนี่ยคือเหตุ นะถ้าบริบูรณ์แล้วก็จะเกิดอริยผลอันนี้เป็นผลมันบังคับไม่ได้ โลกุตตรธรรมมรรคผลนิพพานเนี่ยนะก็ตกอยู่ภายใต้ไตรลักษณ์ นะไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราบังคับเอาดังใจไม่ได้ เมื่อทำเหตุถึงผลจะถึงนะเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์มรรคสมังคีเนี่ยที่อริยมรรคมีองค์แปดรวมองค์กันนะเป็นหนึ่งเดียวในสัมมาสมาธิ สิ่งนั้นบังคับไม่ได้ นะเมื่อท่านเดินนะครับโพชฌงค์เจ็ดนะอริยมรรคแปดนะเห็นจิตวิบวับวิบวับเนี่ย ท่านดูไปเรื่อยๆนะไม่ต้องไปสนใจอะไรมันดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามรรคบริบูรณ์นะท่านไม่ได้คาดคิดหรอกคนที่คาดคิดคาดเดาจะไม่ได้ คนที่ไม่คาดคิดไม่คาดเดาอาจจะได้ เพราะว่ามันไม่ถูกตัณหาแทรก นะมันไม่ได้ว่าอยากได้หรือไม่อยากได้นะแต่ว่าเมื่อมรรคถึงบริบูรณ์แล้วจะให้ผลเกิดมรรคสมังคี ตรงจุดที่มรรคสมังคีนี่แหละครับมันจะพ้นขันธ์ห้านะเพราะว่าจิตมันไม่ออกไปรับรู้อารมณ์ทางโลก นะมันไม่ออกไปรับรู้อารมณ์ทางกายนะเอ่อไม่รับรู้นะขันธ์ห้านะเวทนาสัญญาสังขาร นะครับวิญญาณนะจิตมันจะคล้ายๆกับมีองค์ธรรมอ่ะอริยมรรคแปดมารวมกันอยู่ในหนึ่งขณะจิตเรียกว่ามรรคจิต เมื่อมรรคจิตเกิดเนี่ย ตรงนี้แหละที่เขาบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์นะที่เรียกว่า เมื่อมรรคจิตเกิดนะก่อนจะเกิดมรรคจิตเนี่ยนะเขาเรียกว่ามันจะเกิดสิ่งเรียกว่าโสรถญาณหรือญาณสิบหกอ่ะนะที่ภาษานักธรรมเขาเขาพูดกัน คือตรงจุดนั้นเนี่ยนะถ้าใครเป็นปุถุชนเนี่ยนะซึ่งมันมีความไม่รู้นะว่าอริยชนเป็นยังไงเนี่ย ตรงการเปลี่ยนโคตรจากปุถุชนไปเป็นอริยชนนะตรงนั้นมันจะมีแกปแล้วมีแกปมันมีช่อง เป็นเป็นลักษณะของเหมือนกับว่า ในขณะที่นะมันจะเปลี่ยนข้ามโคตรจากปุถุชนไปเป็นอริยชนเนี่ยก่อนที่จะเกิดก่อนที่จะเกิดมรรคจิตเนี่ย นะมันจะมองเห็นว่าเนี่ยความต่างความต่างของปุถุชนกับอริยชนเนี่ยมันอยู่ตรงที่ มันเห็นขันธ์ห้าพูดง่ายๆคืออริยชนเนี่ยนะจะเห็นนะทุกอย่างที่เกิดและดับเนี่ย มัน มันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะยึดมั่นถือมั่นอ่ะพูดอย่างง่ายๆแบบนี้ มันก็เลยข้าก้าวข้ามจากนะว่าอ๋อปุถุชนมันเห็นอย่างนี้ มันเห็นว่ามันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นว่าสิ่งใดที่เกิดแล้วก็ดับสิ่งใดที่เป็นไตรลักษณ์นะไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาเนี่ย นะมันไม่ควรยึดมั่นถือมั่นแต่อริยชนเนี่ยมันจะเห็นไอ้ช่องว่างแกปตรงนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนจากเขาเรียกว่า โคตรปุถุชนไปเป็นอริยชนเกิดโคตรภูญาณ นะเป็นปัญญาแบบหนึ่งมันจะเห็นในจิตพอก้าวข้ามตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่ามัคคสมังคี แล้วก็เกิดมรรคจิตขึ้นทันที เมื่อเกิดมรรคจิตขึ้นเนี่ยนะถ้าเป็นโสดานะปัตติมรรคจิตเนี่ยมันจะละกิเลสสังโยชน์สามข้อพร้อมกันเลยนะ ใครที่ไปอ้างว่าละกิเลสสักกายทิฏฐิก่อนนะข้อเดียว นะเรียกว่าโสดาปัตติมรรคบุคคล นะจะไม่ตายระหว่างนี้นะเราไปรอนะละนะ อีกสองข้อคือ วิจิกิจฉากับศีลพัตตปามาสเมื่อบรรลุโสดาปัตติผลเนี่ย อันนั้นคือขัดกับหลัก ของความจริงขัดกับกฎของความจริงที่ผมบอกว่าคำสอนพุทธศาสนาเนี่ยเป็นสัจจะความจริงเป็นกฎกฎจะมีหนึ่งเดียวนะมันไม่มีหลายอย่าง ที่ผมเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยนะเมื่อเกิดนะครับการข้ามจากนะครับเรียกว่าโคตรปุถุชนไปเป็นอริยชนนะโดยการข้ามโคตรภูญาณปุ๊บเนี่ยเกิดมรรคสมังคี เกิดมรรคจิตนะประหารกิเลสสังโยชน์สามพร้อมกัน แล้วเกิดนะผลจิตคือโสดาปัตติผลจิตเสวยวิมุตติสุขจากการละสังโยชน์สามทันที มันเหมือนกฎ ถ้าเราเข้าใจกฎแรงโน้มถ่วงเนี่ยนะถ้าผมปล่อย กฎแรงโน้มถ่วงมันเป็นความจริงของมันทุกครั้งที่ผมปล่อยภายใต้แรงโน้มถ่วงโลกเนี่ยเมื่อวัตถุนี้มีน้ำหนัก นะมันจะตกลงด้วยความเร่งโน้มถ่วง จี เสมอ มันคำสอนพุทธเจ้านี่เป็นกฎเป็นสัจจะความจริงจะมีหนึ่งเดียวไม่มีหลายอย่างไม่มีการแปลความตีความว่าอ้อเกิดการละสักกายทิฏฐิข้อหนึ่งก่อนแล้วเว้นไปนะครับกี่วันกี่เดือนกี่ปีนะเราค่อยไปละกิเลสนะสังโยชน์ข้อสองข้อสามนะแล้วบรรลุธรรมนะเป็นโสดาปัตติผลไม่มี สัจธรรมความจริงก็คือว่านะเมื่อเกิดมรรคสมังคีนะ นะเรียกว่าก่อนเกิดมรรคสมังคีเนี่ยนะเราจะมองเห็น นะว่ามันเปลี่ยนจากโคตรปุถุชนเนี่ยไปเป็นอริยชนเนี่ยเพราะว่ามันเห็นผิด อะไร ในโคตรปุถุชนแล้วอริยชนเนี่ยเห็นถูกคืออะไรมันจะเห็นตรงนี้กันแล้วก็เกิดข้ามไปเสร็จปุ๊บเกิดมรรคสมังคี เมื่อเกิดมรรคสมังคีเนี่ยกิเลสสังโยชน์สามจะถูกทำลายพร้อมกัน แล้วเกิดโสดาปัตติผลจิตตามมาทันทีนะไม่มีเว้นวรรคนะ เกิดติดกันเลยนะโสดาปัตติมรรคจิตโสดาปัตติผลจิตเกิดทันทีเลยไม่มีเว้นวรรค นะโสดาปัตติมรรคจิตคือละกิเลสสังโยชน์สามประหารกิเลสสังโยชน์สามหาย จิตโล่งเลยมันเหมือนกับ เชือกสามเส้นขาดสะบั้นนะจิตมันโล่งเบาขึ้นมา เกิดวิมุตติสุขไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตรงจุดนั้นแหละครับที่เรียกว่าเกิดมรรคสมังคีมรรคจิตผลจิต แล้วตรงนั้นพ้นขันธ์ห้าขึ้นมาแต่ว่าพ้นขันธ์ห้าคือมันไม่ใช่อยู่ใน ขันธ์ห้ามันพ้นขันธ์ห้าขึ้นมา มันก็จะไปเข้าใจคำว่า อิทัปปัจจยตา นะปฏิจจสมุปบาทเนี่ย มันเข้าไปไปเข้าใจตรงนี้ มันไม่เข้าใจว่ามันไม่เข้าใจตอนสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ด มันไม่ได้เข้าใจตรงนั้นนะมันไม่ใช่วิปัสสนึกแบบนั้นนะ มันจะไปเข้าใจเรื่องของอิทธัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารปัจจัยให้เกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะอะไรว่าไปเนี่ย นั่นคือเรานึกคิด นะในวงล้อปฏิจจสมุปบาท แต่ถ้าเราไปถึงปรากฏการณ์มรรคสมังคีเกิดมรรคจิตผลจิตขึ้น นะตรงนั้นเนี่ยจิตจะพ้นขันธ์ห้า นะจิตเนี่ยมันไม่ใช่ขันธ์ห้ามันปุ๊บมันเกิดมรรคจิตผลจิต นะแล้วมันก็จะดับนะเข้าใจป่ะไหมคือขันธ์ห้าดับเกิดมรรคจิตนะผลจิตปุ๊บ คราวนี้มันก็เหมือนกับเรากลับมาสู่โลก เหมือนเกิดใหม่กลับมาสู่โลก นะเพราะขันธ์ห้ามันดับหมดนี่ แล้วจิตมันก็กลับมาสู่โลกใหม่ ก็เกิดมีขันธ์ขึ้นมาใหม่ นะเพราะลักษณะแบบนี้ผมนึกบอกไงว่าคนที่จะรู้เรื่องของอิทธัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันต้องไปถึงขั้นที่เกิดปรากฏการณ์มรรคสมังคีมรรคจิตผลจิตไม่ใช่การท่องจำนึกคิดจินตนาการเราไม่ใช่นะ หนูว่าคำสอนพระพุทธเจ้านี่ลึกซึ้ง นะแต่ว่าไม่ได้มีหลายความหมาย มีหนึ่งเดียวสัจธรรมพระพุทธเจ้ามีหนึ่งเดียวพุทธศาสนาคำสอนพระพุทธเจ้ามีหนึ่งเดียว มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งมีเฉพาะในพุทธศาสนาเป็นกฎ เหมือนกฎแรงโน้มถ่วง นะถ้า วัตถุนี้มีมวลทำให้มันเกิดน้ำหนักซึ่งเป็นแรงมันเมื่อปล่อยกี่ครั้งมันก็ตกกี่ครั้ง อริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับนะเมื่อเดินถูกทางแล้วก็เกิดมรรคสมังคีเกิดมรรคจิตนะละปหานกิเลสสังโยชน์เกิดผลจิตเสวยมุสุข นะเป็น อย่างเดียวกัน มันอริยบุคคลจะเห็นอย่างเดียวกันไม่เห็นเป็นหลายอย่างไม่เห็นเป็นหลายสิ่ง จึงเล่าสู่กันฟังนะเพื่อจะได้เป็นเส้นทาง นะให้ท่านเดินทาง ตรวจสอบกับในพระไตรปิฎกด้วยนะครับในที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยตรวจสอบพระไตรปิฎกด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเรานึกเองจินตนาการเองปฏิบัติธรรมไปนึกคิดจินตนาการเองนะ มรรคผลที่เกิดขึ้นในจิตเราไม่ตรงกับแผนที่ต้องตั้งเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ๆว่าเราเดินผิด หรือหลงทางในป่ารกชัฏประการใด นะครับ เหมือนกฎธรรมชาติธรรมดา ถ้าเราเข้าใจกฎนั้นถูกต้องกฎนั้นมีหนึ่งเดียวกฎแรงโน้มถ่วงเกิดจากน้ำหนักของวัตถุชิ้นนี้ซึ่งเป็นผลคูณระหว่างมวลกับความเร่งโน้มถ่วง เราปล่อยกี่ครั้งแรงตัวนี้ก็ทำให้มันเกิดความเร่ง G ความเร่งโน้มถ่วงโลก อริยสัจธรรมอริยสัจสี่นะครับมรรคผลนิพพานปรากฏการณ์ของจิตเป็นหนึ่งเดียว มรรคสมังคีมรรคจิตผลจิต รู้เข้าใจนะครับอิทธัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท หรือบางที่ก็เรียกว่าอริยายธรรม นะธรรมของพระอริยะ นะที่รู้เห็น ไม่ใช่เกิดจากการนึกคิดจินตนาการนะพูดไปเรื่อย กฎมีหนึ่งเดียวนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ